พี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อพี่น้องนะคะ เป็นยังไงเป็นยังไงบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ลงหยังเลยพี่น้องบ่ได้อัปเดตเลยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ งานก็หลายพี่น้องเอ้ยไปเล่นหม่องใดวิกก็แตกพี่น้องวิกแตกตลอดนะคะ พี่น้องไฟบ่ติด <laughs> ถ่ายอยู่อันอัดคลิปอยู่หลังบ้านพี่น้อง ไฟไม่ติดนะคะ ไฟหลังบ้านไม่ติดนะเพื่อนๆ ช่วงนี้เวลา6โมงกว่านะมันมืดแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ เมื่อวานก็ดูเล่นอยู่ที่หนองคายพี่น้องว้ายเล่นหม่องใดก็วิกแตกจังซี่แหละคนดีนะทำอะไรคนก็สนับสนุนนะคะทุกคนเนาะและก็เรื่องราวในกรุงเทพอีกเนาะพี่น้องที่ว่า อันแผ่นดินไหวในกรุงเทพนะพี่น้องก็เป็นตาย้านเนาะ อันทางแม่ป้าเพิ่นบ่นว่าสิหอบหลานมาเรียนยโสอีกแล้วพี่น้อง เออ เพิ่นสิหอบหลานมาเรียนยโส อันผู้ใหญ่บ้านก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าให้มาเรียนขอนแก่นนะคะ เราคอยดูนะ อนาคตต่อไปนะลูกเพิ่นสิได้เรียนไสนะเพราะว่าแม่เขาอะอยากมีลูกใหม่แล้วพี่น้องเออทางแม่เขาน่ะ พร้อมจะมีลูกใหม่แล้วนะพี่น้องเพิ่นเปิดใจนะ เออเพิ่นถามไว้นั่นว่าเปิดใจหรือยัง เปิดตั้งนานแล้วนะ โอ้ย เปิดโดนแล้ว มีหยังก็ตั้งโดนแล้วแหละพี่น้องจนได้รีแพร์พุ่นละเออ โทษแต่อันผู้ใหญ่บ้านบ่ดีโทษแต่ผู้ใหญ่บ้านหำน้อยนะคะอันผู้ใหญ่บ้านหำน้อยคือไปรีแพร์ล่ะเธอนะคะ พี่น้องเออเว้าเป็นตาสูนแต่ผู้หญิงคนนี้ อันอย่างเรื่อง เขาให้ระวัง after shock นะคะคนที่อยู่ตามชายทะเลก็ให้ระวังสึนามินะคะ เพิ่นก็บ่ฟังเด้เออแม่ใหญ่พังๆ <laughs> เป็นตาซังอีหลีใหญ่พังๆนะคะแพรวๆนะคะ พี่น้องก็พาลูกไปทะเล ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาไผสิรับผิดชอบพี่น้องใครเตือนก็ไม่ฟังนะ พี่น้องคักหลายคักหลาย เออ ก็ขอให้อันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนั่นปังๆเด้อพี่น้อง คนดีผีคุ้มนะ คนบ่ดีก็สิมีแต่แนวอันเสียอันนี้ออกไปเรื่อยๆแหละ งานบ่มีก็สิอยู่จั่งใดล่ะทุกคน